สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของชินหนานในตอนที่ห้าร้อยแปดสิบหกนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้านึกว่าพวกเจ้าจะไม่กล้าเข้ามาข้างในนี้ซะอีกต้องขอบอกว่าข้าประทับใจในความกล้าหาญของพวกเจ้าพอตัวเลย เราต้องพยายามผ่านตรงนี้ไปให้ได้และไปถึงหมอกขาวที่ปลายทางนั่นก่อนคนอื่นให้ได้ มันยังไม่หมดเลย แม้ว่าเจ้าโครงกระดูกพวกนี้อาจจะไม่ได้มีพลังวรยุทธ์ที่โดดเด่นมากนักแต่พวกมันก็มีจำนวนที่เยอะเกินไป <laughs> ดูเหมือนว่าที่นี่จะสามารถใช้ความรุนแรงได้สินะชินหนานเอ๋ยถึงเวลาตายของเจ้าแล้วละ หนีออกจากพระราชวังโดยเร็ว คิดจะหนีออกจากที่นี่อย่างนั้นเหรอในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่แล้วเจ้าไม่มีทางหนีออกไปได้หรอก จอมยุทธชินหนานเจ้าอย่าได้กังวลไปในเมื่อพวกเราร่วมมือกันแล้วเดี๋ยวข้าจะเป็นคนจัดการเจ้าตัวบัดซบนั่นให้เจ้าเองตายซะเถอะ เอื้อ เจ้าโหลนอ้วนนั่นมันพุ่งเข้าไปอย่างนั้นเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้พยายามที่จะช่วยพวกเรามันพยายามที่จะทิ้งพวกเราต่างหากล่ะชินหนานเจ้ารออะไรอยู่ล่ะรีบใช้เจตจำนงแห่งจักรพรรดิทำลายทางออกเร็ว ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เจตจำนงแห่งจักรพรรดิถือเป็นไพ่ตายของข้าหากข้าใช้สิ่งนี้เพื่อหนีออกจากพระราชวังข้าก็ต้องรอจนกว่าบรรดาผู้ปกครองไร้เทียมทานจะเดินลึกเข้าไปมากกว่านี้ก่อนที่พวกเราจะสามารถเข้าไปได้ถึงตอนนั้นดอกหญิงหยานแปดตาและสิ่งของอื่นๆก็คงถูกบรรดาผู้ปกครองไร้เทียมทานเอาไปหมดแล้วละ เจ้าเด็กนั่นไม่ธรรมดาเลยเขามีเจตจำนงแห่งจักรพรรดิเก้าสวรรค์จริงๆด้วย เจตจำนงแห่งจักรพรรดิเก้าสวรรค์ แย่แล้ว คนที่ก่อกวนความสงบในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องตายชินหนานผู้นี้ช่างเป็นคนที่กล้าหาญเสียจริง ชินหนานนี่เจ้า ชินหนานตอนนี้พวกเราควรทำอย่างไรกันดีล่ะพวกเราจะทำอะไรได้อีกล่ะเก็บกวาดเส้นทางแล้วไปให้ถึงปลายทางหมอกขาวก่อนพวกเขาให้ได้ จอมยุทธชินหนานเจ้าสนใจที่จะร่วมมือกับข้าหรือไม่ หาแล้วร่วมมือยังไงกันล่ะ ง่ายมากผ่อนคลายความคิดและข้าจะขอถามสองสามประโยคเพื่อเป็นการตอบแทนข้าจะช่วยพวกเจ้าออกจากหุบเขาน้ำแข็งนี่อย่างปลอดภัยและมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกเข้าไป ที่เจ้าเข้าหาข้าตั้งแต่แรกก็เพราะเหตุผลนี้สินะแต่ช่างมันเถอะข้ารับปากแล้วพวกเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงความจริงแล้วพวกเจ้าทุกคนล้วนแต่ถูกหลอกหุบเขากระดูกหิมะเยือกแข็งนี้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาเท่านั้นภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอหากนี่เป็นเพียงแค่ภาพลวงตาแล้วเหตุใดทักษะสังเกตของข้าถึงไม่อาจตรวจจับมันได้ล่ะ ทักษะสังเกตของเจ้านั้นวิเศษมากแต่ภาพลวงตานี้ก็พิเศษเช่นกันมันเกิดมาจากหัวใจของเจ้าในตอนที่เจ้าก้าวเข้ามาในห้องโถงแห่งนี้ดวงตาของเจ้าก็ถูกหลอกไปแล้ว หากเป็นเช่นนั้นแล้วเจ้าคิดออกได้ยังไง <laughs> ข้าก็แค่โชคดีคำสอนทางพุทธเชื่อว่าพระสูตรแห่งพระพุทธเจ้าที่ข้าฝึกฝนอยู่ช่วยให้ข้าเข้าใจจิตใจของตัวเอง ขจัดความสงสัยและพิสูจน์ความเชื่อของข้า ปกติแล้วพระสูตรนี้จะไม่มีประโยชน์ถึงขนาดนั้น แต่กลับต้านภาพลวงตาให้แก่ข้าได้ เช่นนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นพวกเรามุ่งหน้าเข้าไปยังส่วนลึกของพระราชวังกันเถอะ ไม่มีปัญหา เจ้าอ้วนโล้นนี่เจ้าคิดจะทำอะไร นี่มันอะไรกัน อาจจะเป็น นี่พวกเขาหายไปได้ยังไงกัน บัดซบนี่เป็นเพียงภาพลวงตา หยวนจีทำลายภาพลวงตาแล้วพาพวกเขาเข้าไปแล้ว วัดภูถีโบราณของพวกเจ้าทำอะไรกันแน่ พวกเจ้าพยายามจะปกป้องฉินหนานอย่างนั้นเหรอ สหายจอมยุทธทั้งหลาย พวกเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปแล้ว วัดภูถีโบราณเห็นฉินหนานเป็นศัตรูเช่นเดียวกับหยวนจี ทว่าขนาดข้ายังไม่เข้าใจนักว่าหยวนจีคิดจะทำอะไรกันแน่ ใต้ซื้อถ้าอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องเสียเวลาอีกต่อไปแล้ว รีบทำลายภาพลวงตาเสีย ใช่แล้วละ ดี